หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น โอ้โหถูกกว่านี้หาไม่ได้แล้วครับผม สวัสดีครับผมชาร์ปปี้และนี่คือ ChappieChannel กับช่วง Chappiereview วันนี้พี่ก็อยากจะมาแนะนำนะครับเสื้อผ้าออนไลน์ที่ราคาถูกแล้วก็แบบใส่แล้วเท่เว้ยแต่เห็นพี่นะครับใส่เสื้อยืดอะไรแบบนี้นะครับก็บอกเลยว่าก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่มีราคาแพงอะไรมากมายนะครับเป็นเสื้อยืดทั่วไปนะครับแต่ช่วงนี้ครับผมพี่ก็ชอบใส่เสื้อเชิ้ตเป็นพิเศษนะครับก็เลยแบบอ่าสั่งซื้อมานะครับผมนี่เราจะมาแกะแกะห่อแกะห่อกันไปเลยนะครับนี่นะครับผม สามตัวกันเลยทีเดียวโอ้โหสวยเอ้ยสีดูดิ โอ้ยสวยครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะห่อรีวิวแล้วก็มีอีกห่อหนึ่งครับผม มีอีกห่อหนึ่งนั่นคือกางเกงที่พี่ชอบใส่นะครับเป็นลายคาโม่นั่นเองนะครับผมสามตัวครับเสื้อสามตัวกางเกงสามตัวนะครับแล้วบอกเลยว่าราคาถูกมากครับอ่าวันนี้เราจะมารีวิวเสื้อผ้ากันครับผมอ่ะเรามาดูที่กางเกงกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับกางเกงลายคาโม่สีชมพูตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับเฮ้ย ดีอ่ะมันก็จะเหมือนคล้ายๆตัวที่พี่ใส่อยู่นะครับก็จะเป็นลายคาโม่ลายทหารอย่างนี้นะครับครับตัวแรกนี้นะครับเป็นสีชมพูไม่ได้ใส่ให้ดูนะแต่ให้มาดูเนื้อผ้านะครับแล้วก็จะบอกราคานั่นเองนะครับและใครอยากได้ครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงนะครับถ้าอยากเท่แบบนี้ใส่เสื้อผ้าที่สั่งมาออนไลน์ราคาถูกร้านเชื่อถือได้แน่นอนนะครับผมนี่และนี่ก็เป็นตัวที่เป็นลายทหารนะครับผ้าเป็นแบบนิ่มๆนะครับเออนี่ครับแล้วก็เป็นแบบยางยืดนะครับยางยืดด้วยขอบยางยืดนะครับใส่สบายแน่นอนแล้วก็ใส่ได้แน่นอนนะครับอ่าสำหรับตัวที่สองอันนี้ก็เป็นสีดำครับสีทั่วไปครับสั่งซื้อทีเดียวสามตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวที่พี่สั่งมาอันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล สามตัวเลยสำหรับกางเกงสามตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ตัวละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ใครอยากได้ครับใครอยากได้ก็ไม่ต้อง inbox มาหาพี่นะครับไปซื้อที่ Shopee ครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับตัวละร้อยเท่านั้นครับลายเท่ๆแบบนี้นะครับใส่สบายแบบที่พี่ใส่อยู่นะครับตึ้งตึ้งตึ้งนะครับผมแบบนี้ นะครับสามตัวนี้ตัวละร้อยครับมีค่าจัดส่งสามสิบห้าบาทแต่พี่ใช้โค้ดส่วนลดนะครับหกสิบบาทเหลือสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับกางเกงสามตัวสองร้อยเจ็ดสิบห้า หารสามเท่ากับตัวละ เก้าสิบเอ็ดบาทครับกางเกงอะไรโคตรถูกโคตรเท่ไม่พอยังโคตรถูกอีกนะครับตัวละเก้าสิบเอ็ดบาทจุดหกสตางค์เท่านั้นครับโอ้โห ยูยใครอยากได้สั่งซื้ออะไรที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับตัวละเก้าสิบบาทเท่านั้นอ่ะเรามาต่อกันที่เสื้อที่สั่งซื้อมากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเสื้อ เชิ้ตบอกเลยมันเป็นเสื้อเชิ้ต นะครับ อ่ามาดูที่ตัวแรกกันก่อนนะครับผม เด็กวิทย์เด็กวิทย์ต้องชอบเป็นลายตารางธาตุอ่าพี่จะลองใส่ให้ดูนะครับว่ามันจะเท่แค่ไหนใส่เสื้อเชิ้ตช่วงนี้ว่าที่ออฟฟิศก็ชอบดึงเสื้อพี่ขาดนะ ดึงทั้งเกงในดึงทั้งเสื้อ โอเค นี่ วู้ วู้ โอ้ โอ้ หล่อด้วย หล่อด้วยป่ะ นี่นะครับก็คือเป็นเสื้อเชิ้ต ลายตารางธาตุนะครับไซส์พี่พอดี อ่านี่นะจ๊ะ อ่ะไปดูตัวนี้ก็เป็นลายทางนะฮะตัวนี้ก็เป็นลายทาง แกะรีวิวกันแบบสดๆรีวิวกันแบบสดๆตัวนี้ก็เป็นลายทางนะครับโอ้โห เกาหลีมากๆครับลายทางนะครับแล้วก็เป็นผ้าแบบบางๆนะครับลื่นๆเป็นผ้าแบบลื่นๆนิดนึงนะครับก็คือเสื้อแบบพวกนี้นะครับซักเสร็จแล้วตากให้แห้งครับไม่ต้องรีดครับ ถ้ารีดมันก็จะเนียบเราต้องใส่แบบ ธรรมดานะจ๊ะแล้วสำหรับ ตัวสุดท้ายครับผม ตัวสุดท้ายโอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมโอ้โหลายมะพร้าวสีแดง โอ้โหตัวนี้ชอบมากตัวนี้ชอบมากเห็นสั่งตัวนี้ตัวแรกเลย สั่งตัวนี้ตัวแรกแล้วสีแดงโอ้โหมาเดี๋ยวลองมาใส่ตัวนี้กัน โอ้ เป็นไงล่ะโอ้โห พอดีเลยว่ะไซส์นี้โอ้โหนะครับ อ่ะเราจะมาดูราคาเสื้อเชิ้ตกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าตัวละเท่าไหร่นะครับพี่ก็สั่งมาทีเดียวสามตัวเนี่ยใส่คู่กับไอ้กางเกงนี่แหละ ครับมาดู ราคากันเลยก็บอกว่าต้องร้องกรี๊ดแน่นอนสำหรับราคา เสื้อสามตัวนี้นะครับ โดยพี่ได้สั่งซื้อมานะครับ โอ้โห ก็จะบอกเลยตัวเนี้ยนะ ตัวละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทตารางธาตุก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่ตัวนี้ผ้าจะหนากว่าหน่อยนะครับ ผ้าจะหนากว่าหน่อยนะครับ ผ้าจะหนากว่าหน่อยก็เป็นลายตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับผม แล้วก็ค่าจัดส่งสี่สิบหกบาทใช้ส่วนลดค่าจัดส่งสี่สิบสี่บาทแล้วก็ใช้ส่วนลดของร้านค้านะครับอีกสี่สิบสามบาทฉะนั้นเสื้อสามตัวนี้นะครับอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่บาทครับ ตกตัวละเท่าไหร่หารสาม ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทครับโอ้โห เสื้อเชิ้ตเท่ๆครับผมตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะครับกางเกงตัวละเก้าสิบเอ็ดบาทครับผมฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกเก้าสิบเอ็ดเท่ากับชุดนี้นะครับสองร้อยสิบเก้าบาทครับต่อหนึ่งชุดอ่ะ คือเสื้อบวกกางเกงหนึ่งชุด สองร้อยสิบเก้าบาทโอ้โหถูกกว่านี้หาไม่ได้แล้วครับผมหาไม่ได้แล้วจริงๆนะครับผมเออถ้าใครอยากได้เสื้อถูกๆใส่เท่ๆแบบนี้นะครับแต่คุณภาพเนี่ยพี่บอกเลยว่าใช้ได้แล้วครับอาจจากการที่พี่ได้ใส่นะพี่ก็รู้สึกว่าเออมันสบายนะครับแล้วก็ไม่ร้อนนะครับผ้าค่อนข้างโอเคแล้วก็ลื่นและที่สำคัญไม่ต้องรีดชอบตรงนี้แหละนะครับ ใครอยากได้นะครับเสื้อนะครับพี่ก็จะทิ้งลิงก์เสื้อไว้ที่ใต้คลิปนะครับรวมไปถึงใครอยากได้กางเกงแบบนี้นะครับพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับที่สำคัญครับผมกดลิงก์ไปสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับผม ไปคอมเมนต์บอกว่าสั่งมาจาก Chappie Channel นะครับก็จะขอบคุณมากๆนะครับผมและนี่ก็คือการรีวิวเสื้อกับกางเกงที่สั่งมาจากออนไลน์ครับบอกเลยว่า ตรงปกถูกใจแน่นอนราคาถูกที่สุดที่พี่ซื้อมาให้รีวิวดูนะจ๊ะคราวหน้านะครับอยากให้พี่รีวิวอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะครับรวมไปถึงนะครับใครอยากดูพี่ stream เกมไปดูได้ที่ Chappiegamer นะครับสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราไปด้วยครับเมื่อมีสินค้าอะไรดีๆราคาถูกๆประหยัดอย่างนี้มารีวิวให้คุณดูคุณจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ลาไปก่อน ใช่ลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย